สวัสดีครับ FC แฟนคลับ Captain Mual 2027 วันนี้มาชมเครื่อง Airbus A340 ของ กองทัพอากาศนะครับ วิ่งขึ้นจากสนามบินกองบิน 5 อ่าวมะนาว ไม่น่าเชื่อว่าเครื่องบิน เครื่องใหญ่แบบนี้จะมาลงที่ อ่าวมะนาวได้ แล้วก็เดี๋ยวมารอชมกันครับ มันลงได้มันต้องขึ้นได้นะ ว่ามันจะขึ้นได้หรือไม่ได้ เดี๋ยวรอติดตามชมกันได้เลยครับ เครื่องจะแท็กซี่ไปรันเวย์ 08 รันเวย์ยาว 2,000 ฟุตนะ ให้ 2,000 เมตรนี่ 2,000 ฟุต 2,000 ฟุตที่มันสั้น มีฝนฟ้าคะนองด้วยที่ประจวบณเวลานี้ มาลุ้นกันเลยครับว่าเครื่องจะขึ้นได้หรือไม่ได้ที่กองบิน 5 อ่าวมะนาวนะครับ โอ้ชิวๆเลยนะ อุ้ยมีฝุ่นกระจายเลยครับ สบายสบายชิวๆขึ้นไปแล้วครับ มุ่งหน้าสู่กองบิน 7 สุราษฎร์ธานี หลังจากขึ้นมาแล้วเครื่องก็จะเลี้ยวขวา ตรงไปยัง สนามบินชุมพรอุ้ยมีฟ้าผ่าข้างๆเครื่องเราเลย ผ่าลงทะเลนะ วันนี้อากาศไม่ดีนะครับที่ประจวบ มีพายุฝนฟ้าคะนองด้วย จะมองเห็นกองบินไหม หลังจากขึ้นมาเห็นแล้วครับ โอ้ยเห็นฟ้าผ่าไม่ได้เห็นกองบินนะ อันนี้ฟ้าผ่าเมฆต่อเมฆ นู่นครับมองเห็นไกลๆนะ เดี๋ยวซูมเข้าไปใช้กล้องส่องทางไกลดูที่ว่าที่ประจวบนี่มีรันเวย์2รันเวย์นะครับ 08 ยาว ส่วนอีกรันเวย์นี่ผมจำไม่ได้ว่ามัน หมายเลขอะไรสั้นๆตรงนี้ จะบินกันที่ระดับความสูง 22,000 มุ่งหน้าไป สุราษฎร์ธานีผ่านชุมพรนะครับ ขณะนี้เครื่องก็กำลัง ผ่านคลองพุมดวงนะครับบริเวณ อำเภอคีรีรัตน์ นิคม จังหวัด สุราษฎร์ธานี เพื่อจะไปลงที่รันเวย์ 04 สนามบินสุราษฎร์ธานีนะครับ เวลาลงรันเวย์ 04 เนี่ยเครื่องก็จะสั่นหน่อยเพราะว่ามันบิน ผ่านเทือกเขา แต่เทือกเขาก็ไม่สูงเท่าไหร่นะครับ พอได้รู้สึกเสียวๆนิดๆมารอรับชมกันเลยครับว่า จะนุ่มนวลชวนฝันหรือไม่ ขณะนี้เครื่องบินแอร์บัส A340 ของกองทัพอากาศ จากฝูงบิน 602 กองบิน 6 ได้นำผู้โดยสารเดินทางมาถึงท่าอากาศยานทหารกองบิน 7 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับการเดินทางในไฟล์นี้ ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชม หากรับชมกันแล้วถูกใจ โปรดกดไลค์กดติดตาม และกดกริ่งกริ๊งกริ๊งให้ด้วยนะครับ สำหรับไฟล์นี้ ขอบคุณและสวัสดีครับพบกันใหม่ในไฟล์ต่อไป บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ